สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studio คลิปนี้นะคะ มาคุยซีรีส์เมาส์มอยเมาส์มอยนะคะ ซีรีส์นี้ชื่อว่า What If นะคะ ภาษาไทยคือสมมุติว่า แล้วตอนแรกเนี่ยก็คือสมมุติว่า เพกกี้คาร์เตอร์ เป็นกัปตันอเมริกา สรุปก็คือว่าเพกกี้เนี่ยเขาได้รับวัคซีนแล้วเขาก็เลยมีพลังนะคะ อันนี้ก็เป็นตอนแรกดูกันหรือยังนะคะ คือตอนนี้คือปกติพี่อมจะ ดูซับฝรั่งใช่ไหมแบบ react เป็นจากเสียงฝรั่ง แล้วตอนพี่ออมอัดหน้าจอเนี่ยพี่ออมก็อัดหน้าจอ เป็นเสียงไทยพี่ออมจะได้ฟังสองอันนะคะ แต่วันนี้ไม่รู้นึกยังไงเปิดแต่เสียงไทยอย่างเดียว แต่เปิดซับอังกฤษนะ เพราะว่ากลัวบางคำเนี่ยจะงงๆ อย่างเวลาเขาพูดเรื่องแบบข้ามเวลาปริภูมิหรืออะไรต่างๆอ่ะคือฟังภาษาไทยแล้วแปลไม่ออก <laughs> คือภาษาอังกฤษเรา get แล้วไง คือยิ่งเป็นภาษาไทยเนี่ยจะยิ่งงงพี่ออมก็เลยขึ้นซับอังกฤษไว้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยขอออกตัวไว้ก่อน พี่ออมเป็นคนไม่ชอบดูการ์ตูน ไม่ค่อยถนัดนะคะ คือไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีอะไร คือมันไม่ใช่สไตล์ของตัวเองอะตอนก่อนที่จะดูนี่คือแบบคิดนานมากว่าแบบ ฉันจะชอบไหมเนี่ย แล้วแบบถ้า react เนี่ยมาอัด react ฉันจะนั่งดูจอเปล่าๆตาปิบๆหรือเปล่านะคะ แต่พอมาดูอันนี้นะ ต้องบอกว่าใช้ได้นะคะดูมันค่อนข้างจะรวบรัดไปหน่อย คือโดยเนื้อเรื่องเนี่ยคิดว่าใช้ได้เลย แต่ว่าเหมือนกับมันค่อนข้างที่จะต้องมาบีบเวลานะ แต่พี่ออมก็ยังชอบในแง่มุมอารมณ์ ความรักความสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆของตัวละครนะ ตรงนี้ก็คิดว่าทำได้ดีนะคะ แล้วส่วนงานภาพอะไรต่างๆเนี่ยพี่ออมก็ว่าก็โอเคนะ คือบางครั้งเนี่ยการ์ตูนมันจะแบบ ภาพจะแบบออกน่าเกลียดน่าเกลียดหน่อยนะคะ อย่าง Harley Quinn ซีรีส์ Harley Quinn ใน HBO Max เนี่ยก็ชอบมากนะ แต่ว่าภาพมันก็ไม่ได้สวยนะคะ แต่อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าภาพเพิ่มทำดีนะ แล้วขอบอกค่ะตอนเพกกี้เนี่ยนางแบบมีการจับโล่นะคะ เพกกี้ถือดาบนะคะ แล้วยิ่งมีท่านางไปยืน act อยู่บนที่สูง ตามสไตล์ฮีโร่ DC นะคะ ต้องยืน act ที่สูง ทำให้นึกถึงคุณแม่ของพี่ออมค่ะ คุณแม่สุดที่ love มีใครคิดถึงWonder Woman บ้าง แหมแบบว่ายิ่งฉากแบบปราบอสูรนะ อันนี้ไม่ได้พูดในแง่แซะหรืออะไรนะคะ คือชอบนะ คือชอบสไตล์แบบมาเป็นแบบนักรบแบบนี้นะคะ คุณณัฐกิจบอกว่าสนุกนะคะ เนื้อเรื่องมัน based on หนังอยู่แล้วไม่อธิบายเยอะ แต่ว่ามันก็จะมีการเล่นมุกอะไรกันนะคะ มาพูดถึงในแง่มุมแบบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ย อย่างตอนบักกี้เองเนี่ยเขาก็พูดว่าประมาณว่าอุ้ยเธอเขาดึงฉันแขนจะขาดเลย คือมันก็เป็นแบบ สื่อมาเล็กๆถึงโลก universe ของที่หนังอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแบบเป็นอีกจักรวาลหนึ่งนะคะ คุณภควัตบอกว่าเหมือนฉาก Wonder Woman ใน JL นะคะ คุณหลอดบอกว่าทำไมไม่ชอบเลยนะคะ ปกติชอบดูการ์ตูนหรือเปล่านะคะ คือเนื้อเรื่องของพวกแบบอะไรที่จบในตอนเนี่ย มันจะไม่ค่อยอะไรมากนะคะ ลองนึกถึงแมนโดเองเนี่ย มันดาโลเรียนของ Star Wars เนี่ย บางคนก็ลักษณะมีบ่นๆอยู่เหมือนกันตอนที่ดูนะ เพราะพี่ออมก็ชอบแบบไปดูเข้าเมาส์มอยหรือเข้าฟอรัมเขาก็แบบ มันเหมือนแบบเหมือนการ์ตูนเด็กอะซึ่งจริงๆมันก็ลักษณะนั้นนะคะ ทั้ง Star Wars แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ แต่อย่างที่พี่ออมบอกพี่ออมใช้คำว่าใช้ได้ แต่ว่าพื้นฐานพี่ออมไม่ค่อยชอบการ์ตูนอยู่แล้วด้วยมั้งก็เลยอาจจะเป็นมีการแบบ ไม่อินหนักเท่านะคะ แต่อย่างที่บอกไปเรื่องสตีฟนะคะกับเพกกี้ คือสองคนนี้เขาก็ยังคู่กันอยู่ ยังมีความรักแล้วก็เข้าใจกัน แต่ทีเนี้ยบทบาทมันจะกลับด้านกันเท่านั้นเอง แต่ว่ากลับด้านแบบเนี้ยเพกกี้ก็ยังชอบแล้วก็รักสตีฟอยู่นะคะ สตีฟน่าจะตั้ง shield แทนคาร์เตอร์นะคะ แล้วพี่อมก็ชอบไอ้นี่ด้วย พี่อมก็ชอบสตาร์กด้วยนะคะ สตาร์กก็น่ารัก ลักษณะการ ดีไซน์ก็จะเหมือนกับในหนังกัปตันอเวนเจอร์แล้วก็ในซีรีส์สตีฟโรเจอร์นะคะ ดูเหมือนแบบว่าเป็นอะไรนะ Iron Giant ป่ะ จริงๆมันมีซีรีส์ของ DC อีกอันหนึ่งนะ ที่เป็นเด็กผู้หญิง แล้วก็มีหุ่นน่ะ ชื่ออะไรนะ Stargirl ป่ะ ก็ลักษณะนี้นะคะ เท่เท่เท่ คุณกิติศักดิ์บอกว่าสำหรับผมที่ดูการ์ตูนมาเวลช่อง7ตอนเช้ามาก่อน อันนี้โอเคเลยครับ ไม่ติดนะคะ คุณภควัตบอกว่าดูเหมือนทหารสมัยนั้นไม่ค่อยอยากให้ผู้หญิงเข้ามามีบทบาทสักเท่าไหร่นะคะ ตอนดูอ่ะบางช่วงก็มีรู้สึกว่าอาจจะทำ storyline เหล่านี้อาจจะขัดใจผู้ชายบางคนได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาจะแบบเน้นมากว่าที่ประมาณว่ามีคนดูถูกคาร์เตอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วคาร์เตอร์ก็แบบว่า ซัดต่อยเลยว่าผู้หญิงบอบบางเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจบางคนอาจจะรู้สึกตังหงิดนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวในยุคในอดีตจริงๆด้วยอะนะ ซึ่งผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนกีดกันเองอะนะคะ มันมีบางอันแบบกีดกันโดยข้อจำกัดทางร่างกาย อันนี้ก็ยังพอคุยกันได้ใช่ไหม แต่บางทีเนี่ยหน้าที่ที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้แบบ physical strength มากีดกัน อันนี้มันก็มีอยู่เยอะนะคะ คุณณัฐนัทบอกว่าเสียงพากย์ The Watcher น่าฟังมากพี่ออม ชอบเสียงเขามากนะคะ จะบอกว่าพอมาเวลเนี่ยมันเริ่มขยายไปกว้างมากอะ เดี๋ยวยิ่งจะมีแบบสายเจ้าอะไรสายแบบ Eternal มาอีกเนี่ย คือโลกมันกว้างมากอะพี่ออมรู้สึกว่าพี่ออมเริ่มตามไม่ทันแล้วนะคะ พี่ออมก็ตั้งใจไว้ว่าจะไม่ดูแบบซีเรียสไม่เครียดว่าเฮ้ยมันมี Easter egg อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือไม่อยากจะฝืนด้วย มันไม่ใช่format อะไรที่เราชอบ แล้วถ้าฝืนไปเดี๋ยวกลัวจะทำให้ตัวเอง ไม่สนุกและให้รู้สึกว่ามันเป็นงานอะไรนึกออกไหมคืออยากดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อันนี้ What If เนี่ยพี่อมกะจะดูแบบประมาณว่าไม่ซีเรียสเท่าไหร่ แต่ว่า format ของเขาที่วางไว้เนี่ยนอกจากเป็นการ์ตูนแล้ว ก็เหมือนกับเป็น Watcher มาเล่าแต่ละเรื่องมั้ง ซีรีส์นี้เองนะคะ ตอนแรกเขาบอกว่าจะมี 10 ตอนใช่ไหมแล้วเหมือนกับมีข่าวออกมาอีกว่าเนี่ยโรคระบาดเนี่ยมันก็ทำให้เหลือ 9 ตอนนะคะ พี่อมเดาว่าเขาอาจจะมาเล่าแบบแต่ละตอนแต่ละตอน ไม่รู้ว่าจะเป็นไทม์ไลน์เดียวกันหรือเปล่านะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกตอนพี่อมว่าตอนจบเขาต้องมาขมวดปมให้มันไปเข้ากับหนังอะไรต่างๆนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะขมวดปมเข้ากับหนัง เรื่องอะไรนะ แต่ทีนี้จะมาโยงชางชีอาจจะไม่เกี่ยวนะคะ Eternal นี่ก็ไม่แน่ใจนะคะ ในแง่มุมของ Multiverse อะไรต่างๆ แล้วเนี่ย มันอาจจะไปโผล่ในช่วงของ Spider-Man คือมันอาจจะไม่ได้มาแบบตรงๆ คาร์เตอร์มา หรืออาจจะมาก็ได้นะไม่รู้นะ แต่ว่ามันจะต้องมีแบบอะไรที่เป็น Easter egg เพื่อจะเชื่อมโยงโลกของนอกจากในทีวีแล้วเนี่ย ก็ต้องเชื่อมโยงโลกการ์ตูนให้เข้ากับพวก Multiverse of Madness เหล่านี้ด้วยนะคะสตีฟเป็น Iron Man คนแรกไหมครับเนี่ย แต่พี่ออมว่ามันเหมือนจะเป็น imply เลยนะว่าเป็น Iron Man คนแรกนะคะ แต่เขาไม่ได้ใช้ชื่อนี้ไงเขาใช้ชื่ออะไรนะ ตัวพิฆาตไฮดรา คือพี่ไม่ได้ดูภาคอังกฤษก็เลยจำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไร Hydra Smasher หรืออะไรประมาณเนี้ยเขาก็ไม่ได้เรียก Iron Man นะคะ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้สตาร์คทำอีกก็ได้ คุณอินทัสบอกว่าแนะนำ The Watcher น้อยมากแนะนำและดูอย่างเดียวเลย เขาว่าพี่อ้อมว่าเขาเอา Watcher เป็นคนเล่าเรื่องมากกว่านะคะ และช่วงท้ายอาจจะไปมีขมวดมีแต่อะไรบ้างนะคะ คุณราชศักดิ์บอกว่า What If มี2ซีซั่นครับนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันฉายเดือนอะไร August สิงหาใช่ไหม อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ August คือพี่ออมจะดูว่าซีซั่น2เนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหน แล้วตอนนั้นเนี่ย Multiverse มันจะปิดไปหรือยัง หรือว่ายังมี Multiverse อยู่ แต่ว่าไม่มาคุกคามกันอย่างเงี้ยหรอ ยิ่งเชื่อมกันยิ่งงงเนอะ <laughs> ใกล้ตกรถไฟกันหรือยังคะ ดูกันไหวไหมเนี่ย คุณฮารุโตะบอกว่าเผลอๆ อาจจะไม่โยงไปไหนเลย ไฟกี้อาจจะทำ Nexus Being ในแบบคู่ขนานเฉยๆก็ได้นะคะทำไมถึงเป็นธงชาติอังกฤษครับ ตอนพี่อมดูก็ขัดใจนิดนึง เพราะว่ามันเป็นกัปตันอเมริกาใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้เป็นธงชาติอังกฤษ แต่ว่าคนอังกฤษกับอเมริกาเนี่ยเขาก็ร่วมมือกันด้วย เขาเป็น ally ไง ally ต่อต้านฮิตเลอร์นะคะ ต่อต้านนาซีเยอรมนีนะคะ ก็เลยเป็นธงชาติอังกฤษนะคะ ปลาหมึกในตอนแรกคือตัวอะไรครับ ไม่รู้จักนะคะ พี่อมไม่รู้จัก เหมือนเป็นเออร์ซูล่า <laughs> ไม่ใช่ ปลาหมึกรู้จักก็มีแต่เออร์ซูล่านะคะ แล้วบางคนก็บอกว่าเป็นตัว hype เห็นใน Twitter แวบๆนะคะ แต่พี่อมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนตัว throw away อะตัวไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ มาจัดการทั้ง Red Skull ทั้ง โลกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า คาร์เตอร์ก็จัดการได้นะคะ คืออันเนี้ยเป็นซีรีส์แบบเนี้ยพี่ว่ามันดีอย่างหนึ่งอะไรที่เขาไม่กล้าทำใน live action ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ย คือเขามาเล่นในนี้ได้นะคะ แล้วไม่ต้องมีแบบ CG เยอะแยะด้วยอะ่ะ อย่างฉากที่แบบฆ่าปลาหมึกอะ่ะ ไม่งั้นเนี่ยมันก็ต้องแบบ CG บานเลยนะคะ นึกถึงไอ้นี่เหมือนกันเนอะฆ่าปีศาจในการเดียน ภาคอะไรอะภาค2นะคะ เห็นตัวหมึกครั้งแรกในตัวอย่างนึกถึงชูมาโกราดมีความสามารถในการทำลาย multiverse ไอชูมาโกราดอะเหมือนพี่อมเคยทำคลิปพูดถึงว่าในการโยงอะไอตัวชูมาอะไรนี้เองเนี่ยมันสามารถโยงมาได้นะคะ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยกระแสที่จะมาก็คือแบบไนท์แมร์นะคะ แต่ตอนนี้พี่อมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาตัวไหนกันแน่นะคะ What if Marvel Zombie อยู่ในช่วงไหนของเหตุการณ์ในหนังของ MCU ครับนะคะ ใส่ชุดใน Avenger ป่ะ ไม่ถึงชุดตัวกัปตันซอมบี้อะนะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่อมขึ้นคำว่าโบนัสไว้ก่อนนะคะ มีคนบอกบาร์ตันพูดหนึ่งประโยค <laughs> ฟิวรี่ก็มาด้วยนะคะ ก็คือแทนที่ตัวโลกิใช่ไหมจะโผล่มานะคะ อันนี้ก็เป็นกัปตันคาร์เตอร์ แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับ single branch หรือว่าเป็น branch แยกออกไปงงไหมคือแบบ single branch ก็คือ ในจักรวาลอันนี้เนี่ยที่แยกออกมาเนี่ยที่มีคาร์เตอร์แล้วตัว Star Lord เองก็ ไม่ได้ไปกับยอนดูหรือเปล่า มันเป็นแบบเหมือนกับแขนงเดียวกัน หรือเป็นแบบ random แขนงแขนงอื่นเลย อันเนี้ยเอออันเนี้ยน่าสนใจว่าเขาจะเอายังไงนะคะ จะมีวันด้าไหมเห็นตัวอย่างแบบแวบเห็นไฟแดงอยู่นี่คะเห็นนางมีไฟแดงอยู่ เป็นแม่มดแดงนะคะ กัปตันคาร์เตอร์อาจจะมาในอเวนเจอร์เออแต่เหมือนมีแบบข่าวออนไลน์ ไม่รู้ว่าเขาแบบ หวังเอาไว้เองแล้วก็พูดออกมาปล่อยมาใน universe หรือว่าเขาได้ข่าวอะไรนะคะ หลายๆคนพูดว่า เฮ้ยมีสิทธิ์นะว่าคาร์เตอร์เนี่ยจะได้โผล่มาใน live action ด้วยนะคะ แต่พี่ว่าหลาย ๆ ตัวละครก็อาจจะมีสิทธิ์ โผล่มาได้นะคะ หรือว่าถ้าตัวละครตัวนั้นไม่โผล่มันอาจจะมีEaster egg อะไรเล็ก ๆ นะคะ เป็นเพราะแอนิเมชันหรือจริงๆคาร์เตอร์เก่งกว่าสตีฟดูแต่ละฉากดูแข็งแกร่งกว่ามาก พี่อ้อมว่าแอนิเมชันอ่ะมันสามารถทำอะไรได้เยอะกว่า เราไม่ต้องมานึกถึงหลักฟิสิกส์จริง ๆ ว่าเราจะถ่ายยังไงนึกออกไหมมันแบบมันวาดได้เลยนะคะ เคยได้ยินมาว่ากฎของการสร้าง What If ว่า ห้ามทำในสิ่งที่มาเวลกำลังวางแผนทำหนังในอนาคต ไม่แน่ใจนะครับ แต่มันก็ make sense นะคะ คืออย่ามาแย่งซีนไฟกี้ คือทั้งค่ายเนี่ยเป็นของเขาแล้วนะคะ คือ DC ก็พยายามจะหาไฟกี้อยู่เหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ย ดึงคนจากมาเวลคนแรกไม่ค่อยประสบความสำเร็จจอชวีดอน เพราะว่าจอชวีดอนเนี่ยเหมือนของตกรุ่นอ่ะ คือของมันดีในยุคนั้นแต่ในยุคนี้มันตกรุ่นไปแล้วนะคะ DC ก็เลยดึงเจมส์กันมาแล้วก็มากำกับ Suicide ภาคนี้นี่เองนะคะ ก็พอได้อ่ะดูพอมันก็เพลินๆดีนะคะคุณ PSP นะคะบอกว่าเห็นเขาบอกว่าจะไม่มีตัวอย่างสไปเดอร์แมนจริงหรือเปล่าครับพี่อ้อมว่าต้องมีนะคะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเวลาคือถ้าเขา co กับดิสนีย์เขาก็อาจจะต้องแบบเว้นระยะพักแบ่งกันนะคะเอาแล้วเมื่อกี้คนถามว่าซีรีส์ต่อไปคืออะไรนะคะซีรีส์ต่อไปก็คือ Hawkeye นะคะ Hawkeye มาวันที่ 24 November นะคะ แต่ Hawkeye มาก่อนคือเรารอหนังชางชีใช่ไหมชางชี Eternal Hawkeye เสร็จแล้วก็ไป Spider-Man นะคะเชื่อมกันไปยาวๆค่ะโยงกันสนุกสนานนะคะ อยากดูชางชีนะคะปล่อยพลังขึ้นเต่า ว่าชางชีเนี่ยพ่ออาจจะมา แย่งซีนลูกได้แต่ไม่เป็นไรหรอกใครเด่นก็โอเคแหละของเอเชียนี่พี่ออมอยากให้ประสบความสำเร็จมากหรือพี่ออมต้องเลิกเชียร์คือเชียร์อะไรแป๊กหมดเลยเชียร์สาวๆ Bird of Prey ก็แป๊ก Wonder ก็แป๊ก Black Widow ก็แป๊กหมายถึงรายได้นะแล้วก็ พอเชียร์เอเชียมู่ลานก็แป๊กอารายาก็แป๊ก <laughs> ชางชีนี่ไม่เชียร์ดีกว่าไหมเดี๋ยวจะเราแบบให้คำสาปอะไรเขาอีกนะคะ <laughs> ในหนังแหวน10วงจะมีโยงกับเรื่องอื่นหรือเปล่าครับมันต้องมีโยงอยู่แล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะโยงกับแหวนหรือว่าจะโยงไปในอดีตซึ่งโยงในอดีตเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนกับแก๊งที่จับ ไอรอนแมนในภาคแรกใช่ไหมอันนี้คือโยงในอดีตแต่มันอาจจะโยงอะไรเพื่อที่จะไปในอนาคตด้วยก็ได้เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีอะไรดึกดำบรรพ์จีนหรือมีต่างดาว เป็นแบบเอเลี่ยนเทคโนโลยีหรือเป็น magic นะคะเดาไม่ออกเหมือนกันนะคะอยากเห็นมังกรของมาเวลพี่อ้อมว่านะเขาจะต้องมีไอ้นี่ด้วยอ่ะแบบพลังลมปาน ขึ้นเต่าอะไรเล็กน้อยเพราะในตัวอย่างเนี่ยเราเห็นเหมือนกันเนาะหวังว่าจะแบบตอบรับดีเนาะของจีนอ่ะ กลัว ไม่รู้ว่าจีนเขาก็จะแบนเรื่องนี้อะไรหรือเปล่านะคะหรือว่ามีวันฉายหรือเปล่าเพราะว่า รายได้นี่กระทบแน่นอนนะคะ Black Widow นี่400ยังไม่ถึงเลยนะคะแต่ Black Widow ไม่ได้มีฉายจีนนะ และตอนที่พี่ออมดูล่าสุด Black Widow เนี่ย300กว่านะคะ แต่รู้สึกว่าของ Fast Nine จะประมาณ600นะคะแต่มีจีนแค่จีนก็ได้ไปเท่าไหร่200แล้วใช่ไหม แล้ว Suicide เองเนี่ย รายได้ก็ น้อยด้วยนะคะ แต่ว่าเขามีฉายให้ดูฟรีใน HBO Max ไง มันก็วัดยากอะนะ แต่ว่าคนที่ดูของฟรีนะคะรู้สึกว่าเป็นรอง Mortal Kombat ด้วยนะ แต่จะบอกว่าแบบในการวัดอะไรแบบนี้นะ มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาวัดยังไงนะคะ แล้วแบบเราเซอร์ไพรส์มากกับสิ่งที่คนดู หรือว่าไม่ดูนะคะ อย่างที่คนดูมากอย่างเงี้ย คือ Mortal Kombat อย่างเงี้ย ดูมากกว่า Wonder Woman นะคะ คนดู Wonder Woman มากกว่า Justice League นะคะ คนดู Suicide รู้สึกจะมากกว่า Justice League ด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่มาดูกันถึงท้ายคลิปเลยนะคะ Thank you คุณจงดีด้วยนะคะ ที่ต่อ member นะคะ ขอบคุณคุณ AB เก่งนะ ที่ donate มา คุณณัฐกิจด้วยนะคะ แล้วก็ตอนที่พี่ออมดู reaction เนี่ย มีคนสมัคร SuperFan ไม่รู้สมัครหรือต่อนะคะ คุณทีที่ ID แสลงพีมนะ thank you นะคะ ทุกคนที่มารายงานตัวน่ารักมาก พี่ขับไนซ์นะคะ กิติศักดิ์ไอซี่นัทนัทนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ I love you บุยบุย